สวัสดีครับ ตอนนี้รายการ CMG นะครับ หรือว่า Comic Gamer นะครับ คลิปนี้คือผมทำเป็นตัวแก้นะครับ จากไฟล์เดิมนะครับ ไฟล์เดิมวิดีโอเก่าก็คือปู่ซ่าบ้าพลัง part หนึ่งนะครับ มันเป็นแบบผมเล่นแล้วผมใช้โปรแกรมอื่นอัดมาเลยเสียนะครับ ผมก็เลยใช้มาลองใช้โปรแกรมแฟบดู มันก็โอเคครับ มันก็ใช้ได้นะครับอ่าอย่างแรกเลยก็ต้องขอโทษนะครับ ที่อัดคลิปผิดไปก็อืมไม่เป็นไรนะอ่าดูดูอย่ามาดูคลิปนี้กันแล้วกันนะอ่าอันนี้นะครับมาตอนเริ่มเกมก็มันจะมีก่อนหน้าจอนี้ก็คือ มันจะมีให้เลือกเมนูนะเอ้ยเลือกภาษานะครับจะมีภาษาภาษาอังกฤษกับภาษาฝรั่งเศสนะครับ ให้เราเลือกอังกฤษนะครับ ถ้าอ่านฝรั่งเศสออกก็เลือกฝรั่งเศสก็ได้ครับ อันนี้ก็คือ press the mouse button to begin เอาคลิกเข้าไป อันนี้นะครับเราเพิ่งมาเล่นกันใหม่ๆก็ต้อง create นะครับนี่ create คือสร้างนะครับ สร้างตัวละครใหม่ก็ใส่ชื่อไปนี่ครับมันได้แค่สามตัวนะครับ มันได้ตัวอักษรได้แค่สามตัว พอเสร็จแล้วก็กดโอเค yes โอเค อ่า อันนี้ก็ขึ้นมาหน้าจอนี้ chapter ก็คือเป็นเกี่ยวกับ อ้าว อ้าว อะไรวะ กดอะไรไปเนี่ย เอาก็เอาเอาคุณเริ่มเกมแล้วเหรออ๋อเริ่มเกมแล้ว อ้าวไม่รู้ตัวเลย อ่า เกมนี้ก็คือเกมปู่ซ่าบ้าน้ำมันนะครับอ้าวไม่ใช่นะครับ ปู่ซ่าบ้าพลังนะครับ เป็นเกี่ยวกับน่าจะเป็นปู่แบบโอ้โหแบบยังฟิตฟิตฟิตเปี้ยอะไรอย่างนี้อยู่นะครับ อันนี้แล้วก็วิ่งไปให้หลานมาเดินตาม Come here Come on baby Come on baby jump jump เลย jump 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 oh yeah โอเค โอเค butterfly catch yeah bitch โอเค อ่าปูเดินสิครับ ปูเดิน ปูเดินไปแล้วก็มันเลขอะไรวะ ลืม เอ่อ เอ่อ กดตัว H นะครับ เป็นอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมผมใช้ปู่เดินในช่อง W A S D อะครับ แล้วมันกดตัว G จะเป็นท่านี้ อะไรไม่รู้ไม่เคยใช้ กดตัว H ก็เป็นเกี่ยวกับใช้เนี่ยวิธีทำอะไรอย่างนี้ก็ลองดูนะครับเฮ้ย เจออะไรอะกดตัว H ดิ เก็บหน่อยฟักทอง yeah อีกต้นหนึ่งนะ อีกต้นหนึ่งสุดยอด go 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 หลาน come on หลานเข้ามานี่หลานเร็วตามมาหลาน หลานเร็ว เร็ว ไอ้อ้วน เร็วตามมาหน่อย เออ ไอ้อ้วน เออ ไปแกะบ้านเราไปแกะ เอ๊ะคุณย่าครับ ผมจะเอาบ้านคืนมาให้ย่าให้ได้ ย่าต้องรอไว้ในนี้ในหัวใจของผม เข้าไป เออ ไป ลุย หลาน come on หลาน เจออะไร butterfly butterfly จับ จับซีจับเด้เออ จับเลย โอเค ไปเลย go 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 อันนี้นะครับมันจะให้เราดัน นะครับถ้าจำไม่ผิดกดตัวนี่ปู่มากด อู้ อะไรวะ spider spider เชฟเปีย โอ้ปูอย่าไปทุบมันดิปูไม่ดีไม่ดี no no good no good แล้วตอนนี้มันน่าจะให้เราทำอะไรอย่างเกี่ยวกับไอ้ ไอ้ปูอย่าไปเออจับจับแมงมุมจับแมงมุม มันจับแมงมุมจับแมงมุมจับแมงมุมปูอย่าไปฆ่าดิ อ่าแล้วเราก็มาเก็บกันต่อนะครับเก็บก็ H H เก็บ เราต้องเก็บเก็บแต้มกันกับคุณปู่นะครับเก็บแต้มให้กับคุณปู่ไม่ใช่นะครับมันให้ให้เราทำอะไรก็ไม่รู้นะครับเก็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 บไปปู่เก็บแล้วไป spacebar หลามหลาม spacebar ไม่ได้ ทำไงอ่ะ อะไรอ่ะ stone stone เหรอ แล้วไหนหินอ่ะ stone what stone What stone ไหน stone อ่ะ อันนี้เหรอ ใช่ปะวะ ให้เราขึ้นตรงนี้เปล่าวะ ไม่ใช่ ให้เราไปทางไหนเนี่ย เออ อะไรอะไรของมันวะเนี่ย ตรงนี้เปล่าวะแล้วให้เรา เฮ้ยข้างบนนี้เปล่า นั่นไปยังไงอ่ะ อันนี้เปล่า พอเดินตรงนี้ปุ๊บขอ spacebar อะไรอ่ะแฟนอยู่ เราจำยังไงอ่ะกูอ่านไม่ออกเอา จำหน่อยดิ จำ จำมันมันจำอะไรอ่ะ เกี่ยวกับไอ้นี่ป่าวะมันให้กดอะไรสักอย่างแน่ๆเลย ตัดเลนละ กูโกงแม่งเลย ตาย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 ทำไมปู่สอนหน่อยดิ ไปไงอ่ะ ไม่เป็นอ่ะไม่เป็นนะ เอ่อ โอเค กระโดดปุ๊บ ถึง ใช่วะ ใช่ว่า เอฟ สิบสอง อ้าวนี่กูได้สองจอยเลยวะเนี่ย อ้าวกูได้สองตัวเลยเหรอ อ้าวกูขึ้นได้ กูขึ้นได้แล้วหลานล่ะ หลานตัวเล็กเกินไปปู่ทำไงอะปู่ปู่ช่วยหน่อยดิปู่ เพราะงั้นถ้าใครเล่นเป็นก็ ใครเล่นเป็นนะครับเกมปู่ซ่าบ้าพลังก็ ช่วยสอนวิธีการเล่นตรงนี้หน่อยนะครับผมผมเล่นไม่เป็นอ่ะตรงนี้ผมไม่ผ่านเลยอ่ะ ทำไงอ่ะช่วยสอนหน่อยนะใครใครใครที่เล่นผ่านใครที่เล่นผ่านตรงนี้แล้ว มาบอกผมด้วยหน่อยแล้วกันนะเพราะว่าอ๋อ อย่างนี้ป่ะวะ อ๋อไม่ต้องละไม่ต้องละเล่นเป็นละกูเล่นเป็นละ อ้าวปู ปูซ่าบ้านน้ำมัน มันนี่มันนี่เรียบร้อย หลานไปไหนต่อ ให้ปู่วิ่งไปก่อนอีกแล้วอ่ะ โอ้โหปู่โคตรไฟแรงเลยอะปู่ หลานก็กระโดดเกาะโอเคก็ไปเป็นแล้ว อะไรในนี้มีอะไร ในนี้มีอะไรเหรอเก็บได้ป่ะ โอ้ยปูปูปูช่วยหน่อยปูช่วยหน่อย ปูช่วยทุบหลานช่วยเก็บ โอเค โอเค เดี๋ยวเอาจะเอาจะเอาไอ้นี่ เอาสไปเดอร์แมนไปคราฟเป็น ไปคราฟ <laughs> ไปคราฟเป็น ธนูล้อเล่นไม่ใช่ไมค์ครับ เป็นบาร์ มันให้ทำอะไรอ่ะ อ้าว ปู่ลงไปเล่นอะไรข้างล่างอ่ะ อ้าวไอหลานเวนเอ้ยลงไปเออ อ้าว ตรงนี้เล่นไงวะเนี่ย อ้าวไปคู่กันเลยเอาเจริญ ไปยังไงของมันวะเนี่ยเดี๋ยวโดดไปโอ้ อ๋ออย่างนี้ วู้ฮู้ เดี๋ยวจะปู ปูครับ จำน้องชายคนนี้ได้ก่อน ปูครับปูจะตายแล้วนะครับ ปูครับ ปูไหวไหมครับ ปูไปชาร์จแบตก่อนไหมครับ ยูฮู ปูต้องกินไอ้นี่ ฟักทอง ใช่วะ หลานกลับมารับปูเลยดิ โอเค หลานบอกให้มารับปู เย้ ใช่วะให้กินแล้วเลือดเพิ่มป่าวะเฮ้ยเลือดเพิ่มกินแล้วเลือดเพิ่มเว้ย โอ้ เหมือนไมน์คราฟเลย กินหน่อย จะได้มีสปิริตเอาปู่ไปเสือกแย่งอีกปู่เอ้ยเดี๋ยวก็หลานก็เอาพุงทุบเลย เออ จมไป ปู่ผมไปก่อนนะปู่ วู้ฮู้ วู้ฮู้เรียบร้อยแล้วก็ไปกันเอาหลานหน้ากระแทกดินอีกนะครับ